มื้อนี้บ่าวกบ มาเอาสายบัวเด้อค่ะนี่ค่ะ ช่วงประมาณ6 โมงเด้อค่ะ จะเอาสายบัวไปกินจักหน่อยเนาะบ่าวกบ เบิ่งบ่าวกบเกาะสายบัวเด้อค่ะ ไหนเขาเกาะแบบไหน
สายยาวเลย
ไม่
เอาสายใหญ่พอสายหน่อยบ่เอาอ้าว
โอ้ เบิ่งบ่าวกบยกให้เบิ่งโอ้
น้ำท่วมหัวพอดีตัวนี้
เอาอีกเอา
น้ำท่วมหัวพอดีเลย
ช่วงนี้6 โมงเด้อค่ะทรงสี มืดนิดนึงเด้อค่ะเอาเกาะ คือยากแท้อันนี้
บ่ขาดเลย
สายยาวเติบเด้อค่ะ2 เมตรนะเอารุดแล้ว ดูสายบัวดูอ่ะ ยังยาวเลย
ปลูกเองกินเอง
<laughs> บอกก็มาปลูกเองกินเอง
ก็ได้ ไปหว่านแหได้ เงาบัวมา ก็เลยปลูกซะ
สาวอยู่ขุดบ่อเองเด้อค่ะน้ำโซลาร์เซลล์เด้อค่ะก็ ปลูกเองไว้กินเองเนาะบ่าวกบ อย่าบ่ต้องซื้อเขาค่ะ สายบัวด้วย แต่ก่อนซื้อเขากินเนาะสายบัวบ่าวกบ เวลาหิวก็มาเอาเด้อค่ะนี่
นี่ก็มา
เบิ่งค่ะ
คัดสายใหญ่เลย
ฮะ
คัดสายใหญ่
เอาไว้กินมื้อใดอยากอะมาเกาะกินเด้อค่ะนี่ สาวอยู่นี่เลิกแห้งเด้อค่ะเพราะว่าขุดแต่ปีกายนี่ค่ะเบิ่ง น้ำ เขียวค่ะ
ขยายสระไหม
เพื่ออนาคตได้มาอยู่กระท่อมไฮ่นา <laughs> นี่ค่ะเบิ่ง
โอเคพอกินก็พอ
เอาไปให้แม่นำ
วันหลังก็มาเอา
คนละสี่สายอะไร ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่สายบัว บวบงามๆสายบัว <laughs> บ่าวกบเกาะอีกนะ เอาไปพอกินเนาะค่ะบ่เอาไปหลายค่ะมื้อใดอยากก็ค่อยมาเกาะกินเด้อค่ะ
สดๆเลย
สาวอยู่สิเอาไปแกงค่ะแกงใส่หมูค่ะ
ไปยัง
เอาอีกสองอัน
พอแล้ว
บ่ไปให้แม่นะ
วันหลังมาเอาใหม่
เอออ่ะ ว่าโกว่าพอแล้วค่ะ